อยู่สระผมแล้ว
รอดแต่ว่า เอ็นดูแต่ว่า ง่วงนอนเลยว่า
เมื่อคืนเมื่อวานนอนสองชั่วโมง
แต่เมื่อคืนได้นอนอยู่ใช่ไหม
เมื่อคืนนอน พยายามนอนตั้งแต่สี่ทุ่มสามทุ่ม แต่ว่า รู้สึกมันมีคนจ้องมอง
เด็กมาทางนี้
เคยรู้สึกไหมแบบว่าแบบอยู่บ้านคนเดียวแล้วแบบเหมือนมีคนอยู่ในห้องกับเรา
เรานะเพื่อน
พี่น้อยมานอนเป็นเพื่อนเลยคืนนี้
เจ้านั่นกลัวตรงนู้นกลางบ้านนะตีเวลาเปิดไฟ
ผมอ่ะโทรให้พี่น้อยมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่ว่าเห็นออฟพี่น้อยนอนห้าทุ่มเหรอ
ใช่ค่ะ
เตือนโอ๊ตอยู่รุมค่ะ
ใช่
แต่ว่ารับแล้ว
หรือว่าที่โรงแรมที่ผมพูดว่ามันมีผีวะแล้วผีตามมาวะ
อืมไม่ใช่พี่
จริงนะ เพราะบ้านนี้อยู่มานานแล้วไม่ไม่ไม่เคยรู้สึกแบบนี้ต่อให้อยู่คนเดียวก็เถอะ แต่เมื่อคืนอ่ะ
ไม่หรอกทิ้งบ้านให้เงียบด้วยเหรอพี่
เออ ไม่รู้อะไรเข้ามาอยู่บ้าง เข้าไม่ได้หรอกแต่ว่าผมมี สอง แต่เมื่อคืนเราโคตรรู้สึกเลยอ่ะ จนผมพูดกับมันอ่ะ
อืม
ยิว
ผมว่าเหยียดแมนไปดิ
ที่โกดังก็มีนะ
เออ
ผมว่าอีนอน เข้าใจผมแบบผมต้องลงมาเอาของข้างล่างเลยอะ นอนอยู่อะ ว่าแม่พี่กับพี่กู
เจ็บไหมนี่
มาเลย
มันมันเหมือนแพ้เลย
บอกว่าตาเย็นนะควันแน่ ควันคาต้องตัวเดี๋ยวผมว่า แล้วแบบเหมือนเหมือนเหมือนผมนอนนะผมนอนหลังแล้วเหมือนมันนั่งอยู่ตรงเนี้ยนั่งอยู่เลยรู้สึกเลยว่านั่งอยู่บนเตียงข้างๆผมอะ
อืม
ผมก็หันไปดูเลยอะ แบบเมื่อคืนแบบประมาณ ยี่สิบสามสิบรอบอะที่ผมแบบกว่าเห็นหันหันหันไปทางเห็นแน่นอนอะ ร้อนมาก ถามเจนดู นอนไม่หลับอะ นอนคนเดียวมันเป็นแปลกๆใช่ครับทุกคนมัน
ใช่ คือบ้านนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวไง
คือผมอะผมผมมันไม่กลัวผีเลยตั้งแต่ ตั้งแต่มีลูกตั้งแต่บวชไม่กลัวเลย ถามว่ากลัวไหมกลัวแต่ว่า ไม่ได้กลัวแบบ จะหนีอะแต่กลัวแบบกลัวเห็นนะเพราะว่าไม่ชอบเห็นนะ
กินข้าวอยู่
อืม
หรือจะฉีดสเปรย์ได้
ผิดอ่ะ แต่เมื่อคืนถ้าผมไม่ง่วงอ่ะผมก็จะไม่ไม่อะไรเลยนะ แต่เมื่อคืนง่วงมากแล้วก็แบบเหมือนมันกลัวนะ
อืม
แล้วผมอยากรู้ว่ามันมาจากไหน คุณเทนอ่ะ
ไม่หรอก พี่ก็กลัวนะอยู่บ้านนี้แต่พี่อยากกลัวคนเพราะอยู่หลังสุดท้าย
คนอ่ะผมไม่กลัวเลย
วันก่อนโมเลย พี่อย่าล้างหม้อไว้ในห้อง
อืม
หม้อเลย ตื่นกันจ้า
ก็บอกช่างเสื้อดำน่ารักมาก
อืมขอบคุณค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าน้องนอยส์
ขอยอมค่ะ
เอา
ก็จ่ายยาเขา ที่โกดัง
มีเหรอ
ข้างหลังหล่อมากค่ะ ตอนนี้
อ่ะ
เดี๋ยวข้างหน้า
ถ่ายชุดอิสลามหล่อมากขอบคุณครับ วันนี้อีกสามชุด กะแบบว่าถ่ายสองวันลงทั้งเดือนอ่ะ น้องก็บอกว่าพี่อยู่มารอบนี้ผม ต้องให้ได้ได้ลงทั้งเดือนบอกเออเลยน้องเต็มที่
จบเลยค่ะ
ผมไม่รับงาน มานานมากนะครับรับงานรีวิวแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นงาน
เอาไว้เสร็จก่อนนะไป
ที่
ไปทำแบบ
แปลกนะครับ
จะตัดดูละ
ที่ไม่เคยทำก็เลย
จ่าย
รับทำเพราะไม่เคยทำ ไม่เบื่อ ตื่นเต้น แต่ถ่ายแล้ว ถ่ายแบบไปอะไรที่ผมไม่ชอบดี ไม่ชอบถ่ายรูปอยู่ดี
เออบอกจะหนักขึ้น
แต่มัน แต่มันไม่เหนื่อยนะ ถ่ายแบบเหนื่อยน้อยกว่าถ่าย เอ็ม วี
อืมใช่
ถ่ายหนังสั้น แต่ว่าเมื่อคืนเมื่อวานมันง่วง
เนี่ยใต้ตา
เอาขอยกเลยข้างหลัง
ใต้ตาไม่นั่นแล้ววันนี้พอได้นอนอ่ะ ไม่ได้กินง่าย ติมนาอยู่เนี่ย อ๋อ
อืมขอยกข้างใน
ยิวหล่อมากครับขอบคุณครับ ยิวทำอะไรวันนี้เอ่อถ่ายแบบครับ ถ่ายชุดอิสลาม
อืมเดี๋ยวแก้เดี๋ยวไปแน่
เป็น เสื้อวันใส่ลายอครับ
เป็นเพลงเหรอ ไพรเมอร์
เดี๋ยวผมจะเอาชุดอิสลามชุดชุดใส่ลายอเนี่ย
ไม่มี
ให้เด็กเสิร์ฟที่ร้านอิสลามใส่ด้วยนะ
เป็นครีมเหรอ
เป็นเอกลักษณ์ร้านอิสลามไว้
ไม่มีคนเลย
ที่น้ำตก หาดใหญ่ วันนี้ถ่ายที่ไหนวันแบงคอก
สายนี่ก็ได้วิ่งวิ่งแต่ยังลง
อ่า ทอนิมอล
แม่น้ำเจ้าพระยา
ทอนิมอลที่ อโศกก่อนรอบนึง
อืมแต่เดี๋ยวทาทิมเมอร์ไปเลย
ที่ไหนนะ
อโศกก่อนค่ะเทอร์มินอลก่อน
จะมีนานาเบาใช่ไหม
อืม
เออทิมเมอร์เลยนี่ ไม่มีแล้ว อืมไม่แล้ว
ครับพี่ยิวครับโอ้ขอบคุณครับรักน้องเหมือนกัน
นี่ผมมี
อ๋ออันนี้ปกปิด
เออนู่น อ่านี่แหละ
ไม่ถึงเขาหรออุ้ยเจ็บอ่ะ
ใช่ค่ะไม่แต่งก็หล่อค่ะ
อืม
มันแพ้เหรอ
น่าจะจะเป็นต้องเป็นสิวอ่ะเพราะว่าเหมือนแพ้เลยที่เป็นที่เห็นอ่ะ อืม
เมื่อวานใช้แปรงรวมกับคนอื่นนะ ของช่างคนเดียว ชอบข้อคิดคุณยิวหลายอย่างขอบคุณครับ ตื่นเช้ามากค่ะได้ ในรอบ หลายเดือน
ตอนแรกพูดกันว่าพี่จะโทรปลุก
เคยตกลงตัวปลุกเอง
โทรปลุก
เพราะกลัวผีจริงๆผมตื่นตั้งแต่ ใครเคยรู้สึกเหมือนมันผมเมื่อคืนผมบอกเลยว่ามีอะไรสักอย่างอยู่กับผมจริงๆนะมีแน่นอนอะแต่ผมไม่รู้ว่าคือใคร แล้วก็ไม่ใช่คนที่ผมคุ้นเคยด้วย ไม่รู้เข้าบ้านได้ไง
เอาไปจัดเลย
คือหลับอยู่อะแล้วก็สะดุ้งตื่นมาแบบทุกทีอะมันเป็นคนยืนมองอยู่อะ
ไปไปเลย
ทั้งคืน
พี่มานอนไก่ในสองคนนะ
ไม่มันไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกอ่าตามมาจากข้างนอกผมว่าจากโรง จากโรงพยาบาล ให้ดูมันดุคนแปลกหน้าเลยใช่ผมดูแบบนั้นแหละเมื่อคืน
เรียกของทำเลย
อืม
ลายแดงด้วยนะคือเหมือนเหมือนเลยอะคือ
จมูกมันทำคือ
เออเหมือนเหมือนเสริมมาเพราะตายมันแดงแบบตกใจต่อยถึงจะไปจับ ใจต่อยถึงจะไปจับ
ไม่พูด
เหมือนทำนี่คือดูจาก การ
เป็นสันขึ้นมาแบบเป็นสันเลยอะ
ไม่ดูจมูกพี่ยุ่นนะ
เออแต่
เคยเห็นยัง
เห็นแล้วของพี่ยุ่นอะแล้วลูกแกดูดิลูก
ฝรั่งชัดๆอะ ก็สามคนพี่น้องอะผมดั้งแมปสุดอะคิดดูดิ คันอะ
ได้ไหม
ได้ไหม ได้แล้ว ฟ้าต้องชี้ตะเปรียงเน้นเลย
ไม่หนุ่ยจัดตรงก่อนเลย
อืมเอาชี้ตะเปรีย
แต่เดี๋ยวยัดทีเดียวเลย
อืม ใช้พวกนี้
นี่เหรอฮะ
อ่า
แข็งไหมอันนี้
จบอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาให้
เออนะสวยๆนี่ปลาในแนวช่วยแนว แต่มันต้องเปิดหน้าน่ะสีอยู่ช่วยเดี๋ยว
ใช่ ก็อยู่มันเป็น ถึงจะล่อมา
ทำยังผมอ่ะหน้าเสร็จแล้วเหรอ
ยังว่าจะให้กินก่อนเดี๋ยวแป้งลงไปในข้าว
เอาทำนะ
เอาไปไป เอาเลย
กี่โมงแล้วเนี่ย
ยี่สิบในสิบนาทีต้องออก เช็คทางกัน
อืม
นั่นน่ะมัคคารา
ปักตะกร้าอะไรครับ
มันพัดลง
ปักตะกร้าอะไรครับวันนี้
ปัดคิว ลูกคิวกันไม่ต้องปัด
ไม่ต้องแขวนั่นแปลงๆนี่
นี่มันจะเป็นแบบเวทลุก อืม ชาอยู่เหรอครับ ชาอยู่เดี๋ยวค่อยกลับมาขายนะ
มองบนนี้หน่อยค่ะ
ตอนแรกคิดว่าวันนี้น่าน่าเสร็จเร็วแต่ว่ามันมีถ่ายแบบตอนตกดินด้วยใช่ไหม
ใช่
เข้ามาละ
ปิดคำ
จริงวันนี้ว่าจะไปเข้าโกดังไปไลฟ์ปล่อยของแหละเพราะว่ามีเสื้อผ้าอยู่ที่แบบ จะปล่อยตั้งแต่ก่อนลงใต้แต่ว่ารีบลงใต้ก่อนก็เลยไม่ได้ปล่อยให้นะครับ ไปดูที่โกดังว่ามีอะไรบ้าง เสื้อผ้า ให้ทุกคนเราไปขายต่อกัน ได้มีตังค์ใช้ มีงานทำ แล้วปล่อยยกกระสอบให้แบบถูกๆชนิดที่ว่าขายตัวหลักสิบก็กำไรอ่ะ ได้นะ
ได้ค่ะ
ได้นะ ได้
หนูก้มดาไว้
วี อืมให้เราเก็บ
อันนี้ แปรงปัดตัว
ตัวเนี้ยปล่อยไว้แบบเนี้ยเดี๋ยวผมจัดเองเก็บตรง ข้างตรงหลัง เนี่ยวิธีเซ็ตผม ทำไว้ลวกๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะ ปัดง่ายระหว่างวันอ่ะไม่ต้องให้เป๊ะมาก
ได้โอเคเป๊ะ
อืม
ถ้ามันเป๊ะเดี๋ยวมันจะแบบเราจะไปจับไม่ได้เลยเพราะว่าผมเป็นคนติดแบบ จับจับจับ
ขอแปรงคิ้วนิดนึงค่ะ
เป็นเพื่อ
มันแป้งมันติดไง
อ๋อ
มันจะได้ดูเข้มเข้ม
จัดระเบียบ
เออ
ผมชอบคิ้วผมที่แบบมันเป็นสองทางอ่ะ เนี่ย หัวไปทางหนึ่งหางไปทางหนึ่ง
นี่แหละที่ช่างเขาชอบไม่ใช่เหรอเวลาของผู้หญิงของเจนอ่ะจะปิดปิดปิดตึ้งตั้งก่อนหน้าข้างหน้าเป็นของยิวอ่ะ
แล้ว ผมชอบไง พี่น้อยอย่าให้มันตกเลย
เออเอาปัดอีกเออด่าทุกพี่อยู่อย่าอย่าเรงนะอย่าเรงเดี๋ยวดับ
เออ เดี๋ยวมันติดดำ
อย่าทำให้มัน กดลงเด
เออเอานี่ลาทุกแต่งเอง
อืม
เออไปกดอีกแล้วปัดขึ้น
ปัดเกินโอเคค่ะ
ทำโง่เฮงเสียหมดเพื่อนคิ้วโง่เฮงดีๆมาทางนี้หน่อยปัดขึ้นหน่อย
นู่นนี่นะ
เนี่ยเวลาปัดคิ้วแสดงว่าพี่น้อยชอบปัดลงแบบเนี้ยดวงก็เลยไม่ดีไหม
ว้าย
ก็เลยไม่มีผัวสักทีนึง สรุปว่าช้ากว่า
ได้โอเค
ไปแต่งนู่นอีก บอกนี้ปัดคิ้ว
ได้แต่ป้าออกเกมน้อยๆไหนเนียนใจเปล่าไปในนี้ใจเปล่าหมดไป
เอา
อืมนี่แบบ
เออมันปัดคิ้วผมลง
นี่ไปอีกอัน
เห็นหน้าไปไหนบางยิวไป เอ่อถ่ายชุดลายอครับ อืม รอดูนะเดี๋ยวชุดลายอ ไปอยู่แกล้งป้าน้อย ผมเคยแกล้งเหรอพี่น้อย ผมเคยแกล้งพี่น้อยไหม
ไม่ค่ะ
ว่าทำจริงล้วนๆ แกล้งเมื่อไหร่
หน้าเลือดฝาดค่ะ
อืม ได้
แต่ไม่ของเรามันไม่ ไม่เหมือนเมื่อวานวะ
เมื่อวาน
เมื่อวานหนา
โอ้
อุ้ย ผี
คืออะไรอ่ะ
ไม่มันตกล่องไงเมื่อวานน่ะที่พี่บอก
นี่ค่ะ
อันนี้ทำบางๆอันนี้
เอออันนี้เรา
อัน
จะ
บางๆเราได้เสริมไอเติมแป้งระหว่างวันได้อันเนี้ย
นี้สดใส ไม่แต่งก็หล่อค่ะ
ไว้ปิดอันนี้ รอยสิว